ผมโดนงูไปรอบนึงตีนสวยครับ
เยี่ยมเยี่ยม
อุ้ย
ผมเอาปืนไปเก็บตึกแรกก่อน
พี่
อยู่หน้าผม พี่โอ๊ควิ่งมาหาพี่แล้วพี่โอ๊ค พี่โอ๊ควิ่งไปแล้วหลังพี่
โอ้โห เจ็บแล้วพี่
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยอาจารย์ว่ะพี่จังว่า
โอเคสุราตายชาติตายเลย
ใช่
ไม่เห็น
ใช่พี่ต้อง
บนเคนไม่มีนะบนเคนไม่
ทางพี่อะ
ยกตรงไหนวะ
เย้
อุ้ย โอ้โห
ล่อกันเองซะแล้ว
หัวแล้ว
หมอพักว่ะ เฮ้ยพักเหนื่อยมองไม่เห็นเหี้ย
ไป
อะไร
อ่า
สองตัวมาแล้ว
ทางไหน ตรงพี่อยู่อะ
ตัวไม่เห็น
ไอพี่เนี่ยไอพี่เนี่ยกินเคนอ่ะกินเคนอ่ะสองตัว
พี่ตัว ไม่เห็น
มาตัวไปละมาไปละไปกลางกินเคนกินเคนไปริมน้ำริมน้ำริมน้ำ
ริมน้ำ
อุ้ยตก
โอเคเห็นแล้วตัวนึงสองตัว
ป่วยแล้วกู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สองตัวสองตัว เข้าแล้วเข้าไหนแล้วเข้าตึกเดิมเลยตึกเดิมเลย ตึกเดิมเลยพี่โอ๊ค
ไหน
ตึกใหญ่เนี่ย
ถึงไหน
ตึกที่พี่อยู่กันนั่นแหละฮัลโหล
ตึกใหญ่เลยพี่
ตึกที่พี่อยู่กันนั่นแหละ
นี่เราตายตาย สองตัวสองตัว
ตัวนึงสองตัวมีสองตัวมีสองตัว
ตัว มันมีถอดเสื้อกับใส่ชุดทหารเต็มยศอะ
ใช่ใช่ใช่
ปืนอะไรวะเนี่ย
ใช่ไหม
เฮ้ย
เรียบร้อย
ตายไหม สวยสวยสวย
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
ไม่มีอีกมีอีก
อะไร150,000 500,000อะไรอ่ะเมื่อกี้ อ่านไม่ทันวับ
ดูในร้านปืนก่อนพี่
อ้าว หนึ่ง
พี่มันนั่งรออยู่พี่โอ๊ค
สี่
นั่งรออยู่ โดนหัวไอ้สัส
โอ้ยสี่
ตายยัง
โอ้
แม่งนั่งรออยู่ไอ้ตัด
ยใจสอง วิ่งขึ้นไปแล้วไม่มีปืนตัวหนึ่ง
I'm
ไอ้เหี้ยโหลดช้ามั่ง
มีฟินิกเขียวพี่มาทำหน่อยนะปืนด่วน
โอ้ยขอโทษ สวย
ร้านปืนแตกพี่ ร้านปืนมีฟินิกเขียวอยู่
โอ้โหลดช้ามาก
เออยิงกูเฉยไอ้สัตว์ โอ้โหตะโอ๊กไม่เห็นเนี่ย โอ้คุมตรงนั้นไม่ได้ เฮ้ยมีวัลเล็ตด้วยเหรอ